รัฐมนตรีว่าอะไรนะ
วีรบุรุษสายเขียว หลังโควิด สิบเก้า หนึ่งเก้า
วีรบุรุษสายเขียวหลังโควิด สิบเก้า สองพันสิบเก้า โอ้โหท่านคิดเห็นอย่างไรกับฉายาตรง
ทำเรื่องอะไรที่มันเป็น อดีตมันเป็นยาเสพติด
ครับ
นะทำให้มันถูกต้อง มันเป็นสองแง่ สองง่ามในขณะ
ทุกวันนี้ฮะท่านรัฐมนตรีครับ
เจตนารมณ์ก็ ต้องบอกว่าคนที่ มีความเกี่ยวพันกับกระท่อมภาคกลางก็ปทุมธานี แล้วเพชรบูรณ์ภาคเหนือใกล้ๆบ้านผมแล้วก็ภาคใต้นะครับ ก็รวมแล้วหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดหมู่บ้านในหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดหมู่บ้านผมจึงบอกว่าการจัดกิจกรรมครั้งนี้ทำไม
ได้ขยายความตรงนี้นิดหนึ่งทั้งจำนวนของผู้ใช้ประโยชน์นะฮะแล้วก็จำนวนของการปลูกในพื้นที่หลังจากที่เรามีนำร่อง
สายมาถึงบ้านเดียว
ครับ
แล้วตอนนั้นมันยังผิดกฎหมายอยู่ นะครับแล้วก็ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องไปตัดฟัน พอตัดฟันนี่ก็ หายไปเยอะท่านรัฐมนตรีก็บอกว่าเอาหมู่บ้านอันนี้
จากข้อมูลนะครับมันสามารถเอามาทดแทนสารเสพติดได้ซึ่งก็บังเอิญมาตรงกับ นโยบายของทางท่านรัฐมนตรีที่อยากจะใช้พืชกระท่อมแทน ตัวสารเสพติดบางชนิดนะครับอย่างเช่น
กระท่อมมันสูงประมาณเกือบเมตรครึ่ง นะครับเกือบเมตรครึ่ง
ครับ
ซึ่งซึ่งผมให้ดูรูปอันนี้ผมก็เห็นว่า กระท่อมเนี่ยโตเร็วพัฒนาการที่ ท่านเลขาธิการปปส
ครับ รุ่นสุดท้ายในความหมายว่าเป็นสังคมเกษตรกรรม รุ่นสุดท้ายที่ยังใช้ แรงวัวแรงควายไถนา ผมอยู่ในวงจรที่เห็นมาตั้งแต่เกิด หมายถึงว่า งานการลงนา ที่ต้องทำงาน
เป็นการ ลดความอยากของคนติดฝิ่นได้ ฝิ่นเฮโรอีนเนี่ยเนี่ยกระท่อมเนี่ยรักษาได้เลย
ดอกมันเหมือนเหมือนโควิด สิบเก้า นะครับคล้ายๆกระท่อม นี่เนี่ยดอกนี้เป็นกระ อันนี้ด่างครับ
กระท่อมด่างเนี่ย ตัวนี้ ตั้งราคาไว้ต้นละสี่ล้านบาท แต่ แต่ยังไม่มีคนถามซื้อ
เดี๋ยวมีแน่หลังจากนั้น
กระท่อมเอากระท่อมมาแปรรูปค่ะ ก็หลังจากที่ท่านได้ปลดล็อกใช่ไหม ชาวบ้านแถวแถวปากน้ำคลองเนี่ยจากที่ทำประมง ก็ได้มีอาชีพอีกหนึ่งอาชีพเลยคือ เอาใบกระท่อมมาขายให้กับวิสาหกิจเราเพื่อที่จะ ต้องกินแล้วปลอดภัย กินได้กว้างขวางมากขึ้น
ก็คือปลอดภัยอยู่แล้วกับพ่อ
อ่าใช่ค่ะคือ คนทุกเพศคนทุกวัย
คนคนติดฝิ่นเนี่ยกินกระท่อมหายเลย
ใช่ค่ะ
หายเลิกฝิ่นได้
เลยอยากให้ท่านได้ลองชิมนะคะตอนนี้
ชิมไปใบหนึ่งแล้ววันนี้ มากกว่าใบหนึ่งไม่ไหว
อันนี้มากับ วิสาหกิจนี้ไหมครับหรือไม่
เป็นกาแฟ และปลดปล่อย เพราะกระท่อมคุณ
เด็ดเด็ด
รสชาติก็แบบนี้ค่ะ
ผมไม่ปราศัยเรื่อง ตัวล้างตัว ล้างแล้ว เพราะตัวนี้ต้องขอบคุณ รัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับ ที่เห็นถึงความสำคัญและก็ยอมให้พวกเรา ปปส.กระทรวงยุติธรรมเนี่ยแก้ไข กฎหมาย นะครับในช่วงก่อนนั้นมันเป็นกฎหมายยาเสพติด ปีสองสองนะครับก่อนที่จะถูกยกเลิกไปทั้งหมดเนี่ย ก็เราก็แก้ไขเรียบร้อยสำเร็จผ่านวาระสามของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ไปตั้งแต่ช่วงของ ก่อนก่อน ที่จะมีโอกาสได้ใช้เราจะดูเรื่องของคุณภาพความสะอาด เพราะเราคงไม่อยู่ในแค่ประเทศไทยเท่านั้น ต้องก้าวเดินไปสู่ โลกแห่งความเป็นสากล นะครับกระท่อม ในช่วง การที่จะเปิดตลาดไปต่างประเทศประเทศอื่นเขาไปก่อนเรา เราต้องไปแย่งตลาดเพราะฉะนั้นของเราต้องคุณภาพ ในการจัดกิจกรรม พบประชาชนตรงนี้ ก็จะต้องเดินไปบอกให้กับพี่น้องประชาชนในองค์ความรู้ของครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่มีอยู่ว่า เราต้องทำให้มีคุณภาพ ไม่มีสิ่งเจือปนมิฉะนั้นแล้วในโอกาสข้างหน้าเราจะรักษาคุณภาพของเราไว้ไม่ได้อย่างนี้ นี่คือวัตถุประสงค์ของการทำงานและการ จัดงานของเราครับประชาชนก็ หาต้นพันธุ์ นะครับ มหาวิทยาลัยหรือผู้คนก็ ขายนะครับขายในเรื่องของ ต้นพันธุ์บ้างอะไรบ้างซึ่ง จริงๆผมก็เป็นห่วงว่าปลูกมากเกินไปหรือเปล่านะครับแต่ว่ามันก็เดินมาหกเดือนเนี่ยราคามันก็ไม่ตกนะ ก็ก็เรามาคิดดูว่าคนที่ เคี้ยวกระท่อมเดิมทีเดียวจากก่อนที่ปลดล็อกเนี่ยมีประมาณแสนห้าคนหนึ่งแสนห้าหมื่นคนเสพ แต่วันนี้เนี่ยก็อีกสี่ห้าสิบเท่า คนที่ ที่เคี้ยวนะครับเคี้ยวแล้วก็เขาก็บอกมันเป็นของที่มีราคาถูกและคุณภาพดีเวลา แดดร้อนๆเคี้ยวไปสักใบที่ งานการก็ทำได้เต็มที่นะครับแล้วก็ในวันนี้ ก็เรามาคิดดูว่า เศรษฐกิจข้างถนน นะครับกับเศรษฐกิจในตลาด ที่ที่ขาย ใบกระท่อม มันเป็นเงิน แต่ละวันมีคุณค่าสูงมากครับ
บางบางรายแบบปลูกหลายๆต้นเป็นแสนๆเนี่ยครับแล้วบางทีมันขายไม่ได้เนี่ยครับเรามีวิธีแนะนำยังไงบ้างครับ
ก็ตัดทิ้ง มันขายไม่ได้มันมากไปผมบอกแล้วอย่าปลูกมาก นะครับตัดทิ้งบ้างนะครับถ้ามันมากเกินแต่ว่าการตัดทิ้งอะยังอีกนานถึงจะเป็นลักษณะนั้นนะครับ ต้นหนึ่งเนี่ยก็ เท่าไหร่อ่ะ
ที่ขอให้อำนาจการอนุมัติและการเห็นชอบในเรื่องการอนุญาตทำมาหากินเกี่ยวกับพืชกระท่อมไปอยู่ตามจังหวัดนะครับอำเภอ เพื่อง่ายต่อสะดวกและรวดเร็ว
ไม่ต้องขออนุญาตเราทำไม่ให้ต้องขออนุญาตเลยเพียงแต่ท่านจะส่งออกไปต่างประเทศเนี่ยเราต้องแข่งด้วยคุณภาพก็มาขออนุญาตหน่อยนะครับกฎหมายต้นร่างกฎหมายในมาตรานี้ไม่มีการแก้ไขมีแต่เพียงแต่ว่าการขายกระท่อมนั้นเนี่ยจะให้โฆษณาออนไลน์ได้หรือไม่เท่านั้นเองในส่วนของสภาผู้แทนราษฎรนั้นให้สามารถโฆษณาได้
ต่อบุคคล
แต่ตรงสวนี่ไม่เห็นด้วยก็เลยตั้งกรรมาธิการร่วมในขณะนี้ก็เชื่อว่าสภาเปิดก็คงจบแล้ว